อนนี้นะครับเกม Driver Highway Hero นะครับก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับผมทุกคนอย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยไป
เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักฮิตตาสาวเอ๋ยคนรายคู่พา
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในช่องพี่เขื่อนTGนะครับในเกมใหม่ล่าสุดของเรานะครับนั่นก็คือเกม Driver Highway Hero นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่ปล่อยออกมาฉลองปีใหม่เลยนะครับก็คือน่าจะเป็นค่ายเดียวกับวันด้านะครับหรือไม่เขาน่าจะซื้อลิขสิทธิ์ลายเส้นนะครับจากวันด้าเนาะเพราะว่ากราฟิกทุกอย่างมันก็เหมือน Trucker หมดเลยนะครับนะน่าจะบริษัทลูกเนาะนะครับ นี่เห็นไหมครับเราก็มีพ่วงอะไรทุกอย่างเหมือนหมดเลยนะกราฟิกอะไรก็เหมือนหมดเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับมันจะมีหลายอย่างที่ต่างจาก Trucker of Europe 3 ครับก็คือมีแบบเยอะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะฮะ ไปเลยครับขึ้นรถเลย วันนี้เราจะมาขนรถไฟนะครับ ไปครับผม8x4 ขนไหวนะโอเค ไปครับผมไปครับ ซึ่งเกมนี้นะครับมันก็เพิ่งปล่อยมาเมื่อ2วันที่แล้วนะฮะก็ ตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้หรอกแต่ผมไปเห็นช่องพี่บอมใน TikTok นะเขาก็เอาลงว่าอ้าวเกมเข้าแล้วได้ผมก็ไปโหลดมาตอนแรกผมโหลดใส่โทรศัพท์เครื่องเล็กเว้ยแต่ว่าแบบ คือจอมันเล็กเกินไปผมว่าเอาไปใส่ในแท็บเล็ตดีกว่าก็เลยเอามาเล่นในแท็บเล็ตเนาะนะครับที่ขนาดจอเท่านี้เนาะเราเล่นในแท็บเล็ตเนาะนะครับซึ่งเกมนี้นะครับมันเป็นเกมใหม่ล่าสุดก็จริงนะครับแต่ว่า มันยังขาดหลายฟังก์ชันอยู่นะจริงๆน่าจะเราอัปเดตภายหลังนะฮะยังมีแบบฟังก์ชันลงล้อมั่งฟังก์ชันเปิดไฟมั่งอะไรมั่งหลายอย่างนะฮะ จริงๆนะแต่บริษัทน่าจะบริษัทในเครือวันด้านะครับเพราะว่ามันแบบ คล้ายๆอ่ะคือกราฟิกอะไรคือเหมือนหมดเลยนะครับแค่แบบคนละเกมเนาะ แต่ผมว่าเดานะวันด้าอาจจะแก้เกมวันด้าไม่อยากอัปเดตใน Trucker of Europe 3 ก็เลยมาทำเกมใหม่เลยนะฮะก็ถือว่าขยายลูกค้าได้อีกนะฮะฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ก็พ่วงรถไฟก็ในเกมนี้เหมือนจะขับเร็วกว่าในเกมนู้นอีกนะ <laughs> ในเกมนู้นพ่วงรถไฟอย่างอื่นอ่ะไอเนี้ยพ่วงรถไฟฉิวอ่ะ แต่พ่วงรถไฟเกมนี้ก็แพงนะฮะตั้ง งานละ1,900อ่ะนะแต่ที่นู่นก็งานละ12,000เหมือนค่าเงินใน Trucker มันจะถูกกว่านะครับนะ เหมือนไอ้ค่าเงินเขาจะแพงกว่าตรงนู้นแต่เนี่ยถูกค่าเงินถูกคือซื้อได้น้อยเข้าใจไหม นะไอ้นู้นแพงไง ค่าเงินแพงเงินมีอำนาจด้วยซื้อได้เว้ย ใช่ไหมข้างหน้าเหมือนจะมีด่านครับทุกคนมันด่านอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ด่านอะไรด่านตำรวจหรือเปล่า เห็นทุกคนดูดีนะ อ๋อมันจะมีคนข้างทางเว้ย ทุกคนเดี๋ยวต้องดูก่อนเป็นอะไร Hitchhiker เราสามารถรับได้นะครับนะเพราะว่าเขาก็คือแบบเหมือนนักเดินทางอะไรอย่างนี้นะ นี่ครับถ้าเรารับนะครับเราก็จะได้การ์ดซ่อมแบบนี้นะให้สุ่มเนาะ มันจะมีภารกิจระหว่างทางให้เราทำนะครับแต่ถ้าเราไปรับผู้ลี้ภัยมานะครับเราจะโดนค่าปรับ คือผมไปรับผู้ลี้ภัยมาผมโดนค่าปรับนะฮะเหี้ยมาก <laughs> แล้วกูไปรับผู้ลี้ภัยมาทำไมเนี่ยนะ ฮะ โอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดไป รถใหญ่ มันยังลงล้อไม่ได้นะครับเห็นไหมมันไม่มีฟังก์ชันลงล้อเหมือน Trucker มีฟังก์ชันลงล้อได้เนาะ นะครับโอ้ยเหมือนเขา Happy New Year ปุ๊โอ้ ทำถูกสถานการณ์ดีนะฮะ อู้อย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียด อุ้ยแต่ทุกคนเมืองก็สวยนะ Trucker ไม่ได้มีหรอกแบบเนี้ยจริงๆ Trucker แบบมันก็เมืองนิดเดียวอะ Trucker เหมือนจะชนบทซะส่วนใหญ่นะเดี๋ยวอันเนี้ยแบบเมืองก็จัดเต็มอะนะฮะ แต่ดีนะอยากให้เขาเพิ่มรถบัสเข้ามาแบบถ้าเพิ่มรถบัสเข้ามามันสุดยอดมากเลย แต่ผมก็เห็นนะมันจะมีรถยนต์ด้วยคันนึงอ่ะได้มีรถยนต์ประมาณ 2-3 คันอ่ะ รถยนต์มันวิ่งได้งานหนึ่งประมาณ 1,000 อ่ะ รถยนต์วิ่งงานเปล่าไว้ 1,000 นะฮะความเร็วก็200 กิโลเมตรก็เยอะอยู่นะรถยนต์เนี่ย จริงๆนะ ถ้ารถดับเพลิงมาด้วยก็ดีนะทางขวาเนี่ย สุดยอดไปเลยนะครับ ถ้าเกมนี้พัฒนาดีๆผมว่ามันก็เทียบชั้นกับ Trucker ได้เลยนะ ถ้าเทียบกับทาง Ultimate พวกนั้นก็เราก็น่าจะเท่า Ultimate เพราะว่าเรามีออนไลน์ด้วยแต่ว่าระบบออนไลน์ ของเกมนี้ยังไม่เปิดนะครับนี่คือมุมมองโอ้ยมุมมองล้อเมื่อกี้อย่างเท่เลยนะฮะ มันจะมีภารกิจทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะให้เราเลือกได้นะอย่าข้ามเลนไปแล้วกันนะฮะรับภารกิจขาไปขากลับก็พอเนาะ นะฮะ มันจะมีด่านหนึ่งอ่ะ นี่ขับอย่างนานเลยด่านภูเขาอ่ะ ไอ้นั่นก็เฮี้ยจริง จริงๆนะ ขับอย่างนานโอ้ อุ้ยรถชนเรื่องซ้ายทุกคน โอ้ยสมจริงสัสๆอ่ะ เห็นไหม first person นะครับนี่รถมูน TSX คันแรกของเรานะฮะใน Trucker เนาะ อุ้ยระวังถนนแคบถนนแคบอุ้ยอยา เนี่ยมันจะมีค่าปรับทุกคนถ้าเราไปชนอย่างเงี้ยจำได้มีค่าปรับเนาะ เหมือนจะยุบเป็น2เลนนะ ซึ่งผมเห็นมานะ spoil ที่ผมไปดูมาคือถนนที่ใหญ่สุดก็คือ5เลนนะครับของเกมนี้เนาะ ถนน5เลนนะคิดดูทุกคน5เลนน่ะ มีใครให้เยอะไหมอะ5เลน Trucker กี่เลนนะ3เลน3เลนใหญ่อะ Trucker อันนี้5เลนแบบเหมือนออโต้บานนะทุกคนมีแบบนึงอะจำไม่ได้ชื่ออะไรแบบถนนน่ะนั่นแหละ อย่างใหญ่อะ เดี๋ยวว่าจะลองอัดคลิปสักทีนะคลิปมัน อุ้ย แต่ว่าเกมนี้ก็ผมไม่ได้ไปอวยอะไรมากแต่ว่าสุดยอดเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ได้อวยสุดยอดไป อุ้ยนี่เหมือนด่านนู้นเลยด่านภูเขาอาเทโบล่าถนนเหมือนเลยนะฮะ เดี๋ยวนะ มันจะมีอะไรแล้วจะไม่ได้นะจะพูดเมื่อกี้ <laughs> ลืม ช่วงนี้ก็ Happy New Year นะครับนะส่งท้ายปีเก่านะฮะต้อนรับปีใหม่เนาะขอให้ทุกคนนะครับใครกลับบ้านกลับอย่างปลอดภัยเด้อ ใครยังเรียนอยู่ทำงานอยู่ก็ขอให้ได้เงินเดือนเยอะๆนะครับนะ ข้างหน้ามันจะมีด่านนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บด่านสุดท้ายก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเลี้ยวดีๆเลี้ยวดีๆเลี้ยวยากเลยโอ้ยชน นั่น โอ้ยเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน ถอยอีกถอยอีก ไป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  ไม่เลี้ยวเราโอ้ แล้วโอ้พ่วงใหญ่ๆเลยเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอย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  ตรงหน้าเดินหน้า หันซ้ายหักซ้ายเดิน เดินหน้าหักซ้ายเลิศไป ก็ตำรวจจะบอกว่า you are free to go คือคุณสามารถไปได้นะครับแล้วเรากด accept ไปเลยเนาะ escape accept อะไรเนี่ยจำไม่ได้ <laughs> ไม่ค่อยชับอังกฤษอยู่ด้วยเรามันแหลงใต้นี่ครับพี่น้องอะ <laughs> นะครับนี่ต่อไปถนนมันก็จะเป็นกลับมาสี่เลนนะฮะ มั้ง <laughs> เหมือนเราจะขับผ่านป่าอีกทีนึงนะ อุ้ยแต่แมปภูเขาอะสุดยอดจริงทุกคนแบบรถไฟขึ้นไม่รอดอะ ไอทางนี้รถไฟยังขับได้ทางภูเขาอะอย่าให้มันขับเลย <laughs> อีโรงอะทุกคนเดี๋ยวผมจะรีวิวทางภูเขาคลิปต่อไปนะ5 วันเดี๋ยวรีวิว5คลิปเลย คือนั่งรับยอดอะ <laughs> เดี๋ยวทุกคนผมว่าผมน่าจะเปิดระบบสมัครสมาชิกนะเพราะผมผ่านเกณฑ์สมาชิกแล้วเนาะ นะครับก็สามารถมาอุดหนุนผมได้นะครับก็ ผมจะตั้งประมาณสัก50 100 150พอนะฮะต่อเดือนเนาะก็เฉลี่ย150ต่อเดือนก็วันละ3 บาทไป วันละ5 บาทเองทุกคน นะสมมติถ้าเป็นเสียอะไร150วันละ5 บาทเองนะ แล้วก็ถ้า50 บาทวันละกี่บาทเองอะ วันละบาทได้มั้งทุกคนสมัคร50คุ้มกว่าอีกนะอย่างน้อยได้เป็นการสนับสนุนผมอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็วันละบาทเองนะ เราก็ประหยัดตังค์สักวันนึง <laughs> อุ้ยผมอยู่มอผมประหยัดนะ คนอื่นเขากินแบบวัน300อะไรเงี้ยผมกินวัน100นี่ บางวันกินมาม่าอะไรอีกนะฮะวันนี้กินชาบูเนาะครับสุดยอดจริงๆประหยัดเงินซื้อเลนครับผม เดี๋ยวตอนนี้ครับเราจะอุ้ยริมทะเลทุกคนข้างหน้ามีทะเลปะ นั่น เบียดขวาได้นะครับตอนนี้เราใช้ทักษะเบียดขวาจากเกมบัสนะครับซอกแซกซีซาร์นะฮะ เดี๋ยวระวังนะบางทีก็ มึนหัวไปหน่อยนะ ซอกแซกมากเกินอุ้ยทักษะซอกแซกผมชอบนะของบัสอะ ของบัสอย่างเฉียวเมื่อก่อนแบบเวียวฟ้าวเวียวว้าวเลยอะ ตอนนี้มันไม่ได้จับโทรศัพท์แล้วไงมันจับแบบ Galaxy Tab อย่างเงี้ยแล้วมันแบบแท็บมันจอกว้างเข้าใจไหมทุกคนแท็บ S9 อะ ของ Samsung อะมันจอกว้างเลยแบบต้องง้างมือเงี้ย <laughs> ง้างมือแทบอีรำได้เลย <laughs> นี่คือเอามือไปตั้งวงนี่คือตรงนั้นแหละแบบมือง้างจัดอะ ใครอยากรำสวยๆนะให้เล่นแท็บ S9 แล้วง้างมือตอนเล่นเกมอะ <laughs> เหมือนดัดนิ้วเลยจริงๆนะ นะฮะ ตัวเรานั้นเราต่างเป็นเพื่อนกัน ส่วนตัวเรานั้นเราก็กันได้ดี นะฮะ ปีใหม่แล้วนะครับใครที่กำลังจะเรียนต่อมหาลัยขอให้เจอมหาลัยที่ ชอบนะฮะส่วนใครที่ เรียนมหาลัยไปแล้วแล้วก็ไม่ชอบก็ง่ายๆครับชีวิตนี้ซิ่วสอบใหม่ครับนะ จนกว่าเราจะเจอสิ่งที่เราชอบเนาะนะครับ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการศึกษานะฮะเชื่อผม รถดับเพลิงจะเบรกวิ่งแล้ว <laughs> ไปเลยเราจะใกล้ถึงแล้วนะทุกคน ข้างหน้าจะมีปั๊มปั๊มก็คือจุดที่เราจะต้องส่งงานเนาะ นะฮะ ใกล้ยังเนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้วคนแป๊บเดียวแป๊บเดียว ถึงแล้ว ถึงจุดส่งงานแล้วนะฮะนั่นข้างหน้าคือปั๊มนะฮะ มันไม่ใช่ปั๊มก็สถานที่ส่งงาน เกมนี้ไม่มีปั๊มระหว่างทีไม่มีปั๊มระหว่างทางทีที่ผมสังเกตมาเนาะ นะครับก็ นี่ครับเวลาจบงานนะครับมันก็จะคำนวณให้เนาะ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะฮะนี่เราได้งานเท่าไหร่ 1,800 นะครับเราจะโดนหักค่า damage 46 บาทเนาะ แล้วก็เราได้ 1,799 นะครับแล้วก็สามารถใช้การ์ดซ่อมกับ การ์ดรีมูฟ ใบสั่งได้เนาะนะครับ นี่ โอ้ยครับทุกคนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe เพื่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับอย่าลืมไปโหลดกันเยอะนะ Driver Highway Hero นะครับและเพื่อนก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก่อนสวัสดีครับเราได้กำลัง Happy New Year ครับผม
จากแดนทักษิณ บินตรงสู่ดงคอนกรีต อยากเป็น บัณฑิต เป็นศิษย์ของพ่อคุณ รามทองเช้าไม่ย้ายได้อาศัยใน